เล็กน้อยแต่มหาศาล หนึ่งในจักรยาน aero ที่ดีที่สุดของปี สองพันยี่สิบเอ็ด SCOTT FOIL สามสิบ สวัสดีครับ Shortcut Review by Khcycle Thailand ครับ แล้ววันนี้ครับผมอยู่กับหนึ่งในห้าจักรยานเสือหมอบนะครับที่ดีที่สุดในโลกโดย Bike Radar ครับ SCOTT FOIL สามสิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ต้องบอกก่อนเลยว่า SCOTT FOIL สามสิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่มหาศาลในเรื่องของ performance เป็นอย่างมากเลยนะครับ ก่อนจะไปถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับผมเล่าให้ฟังก่อนว่า SCOTT FOIL มีที่มาที่ไปยังไงดีกว่านะครับ ตัว SCOTT FOIL นะครับตัวเฟรมนะครับเป็นเฟรมออกแบบมาในปี สองพันสิบหก นะฮะชื่อรหัสว่าเฟรมฟอยครับ เอฟ ศูนย์ หนึ่ง นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นการปฏิวัติวงการเลยนะครับเป็นการที่ออกแบบหางหลังเนี่ยให้drop ลงมานิดนึงนะฮะเพื่อให้ได้ความ comfort ขึ้นนะครับซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นนะฮะและปีนั้นฮะ สองพันสิบหก เนี่ยแมทธิวเฮนแมนฮะได้เอา SCOTT FOIL ไปปั่นได้แชมป์ปารีลูแบร์นะครับซึ่งบอกกันเลยว่าปารีลูแบร์สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักเป็นการปั่นเสือหมอบถนนหินที่ขรุขระมากๆเลยนะฮะซึ่งมีแรงกระแทกตลอดทางเลยเนี่ยฟอยได้แชมป์ในปีนั้นเลยครับอ่าเจ๋งนะนี่คือ SCOTT FOIL นะครับของปี สองพันสิบหก ฮะสกอตเองเนี่ยก็ยังไม่หยุดคิดค้นนะฮะเราก็ยังพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับจนในปี สองพันสิบแปด เนี่ยฟอยต้องถูกปรับเปลี่ยนโฉมครั้งใหญ่นะฮะโดยการที่ตอนนั้นเป็นยุคที่เป็นการเปลี่ยนผ่านระหว่างล้อริมเบรกเป็นดิสเบรกซึ่งตัวฟอยเองเนี่ยถูกพัฒนาต่อเนื่องนะครับเพื่อว่าให้มาใส่ดิสเบรกนะครับข้อเสียของดิสเบรกอย่างที่ทุกคนทราบๆกันคือพอมีใบดิสเข้ามาเนี่ยมันเพิ่มน้ำหนักให้กับเสือหมอบถูกไหมฮะเสือหมอบเนี่ยในการแข่งขันต้องถูกลดน้ำหนักเพื่อให้น้ำหนักที่เบานะครับขี่ได้ stiff นะฮะแล้วก็ยิ่งเป็นรถ aero เนี่ยต้อง aero อีกนะฮะมันมีการโอ้โหต้องตอบโจทย์ในการใช้งานหลายอย่างมากเลย วิศวกรสกอตนะครับพัฒนาถึงขีดสุดเลยนะฮะว่าโอเค น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะฮะที่จะใส่ใบดิสเข้ามาเนี่ยเราจะลดทอนในส่วนของกิโลวัตต์ที่นักปั่นต้องปั่นลงไปแล้วกันนะฮะเพื่อที่มาชดเชยกับน้ำหนักดิสที่มันเพิ่มขึ้นนะทำให้พอมีน้ำหนักเยอะขึ้น นักปั่นไม่ต้องมาแบกน้ำหนักของตัวดิสที่เพิ่มขึ้นมาให้กิโลวัตต์มันถูกลดลงนะครับ aerodynamic มากขึ้น ตัวดีไซน์เนี่ยของ SCOTT FOIL นะครับที่เป็นดิสเนี่ยก็เลยถูกพัฒนานะฮะในปี สองพันสิบแปดนะฮะครั้งนั้นนะครับเป็นการไม่ว่าจะเป็นการซ่อนสายที่ลงมาที่ตะเกียบนะครับเพื่อให้ความ aero แล้วก็ใส่ดิสได้นะครับณตอนนั้นถูกพัฒนาแล้วแต่ปีนี้ครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ SCOTT FOIL พัฒนาถึงขีดสุดเลยครับ ปี สองพันยี่สิบ เนี่ย Scott Addict อาร์ ซี ที่เป็นรุ่นพี่เนี่ยเปิดตัวมาก่อนเลย ยิ่งใหญ่เลยว่าโหซ่อนสายสมบูรณ์แบบนะฮะสายหายไปหมดเลยนะฮะโผล่มาแค่ตรงใกล้ๆกับตัวดิสเบรกแล้วก็เกียร์แค่นั้นเอง ปีนี้ครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ฮะสกอตได้เอาเทคโนโลยีนั้นเนี่ยเอามาใส่ใน SCOTT FOIL ครับ โดยการซ่อนสายได้สมบูรณ์แบบเลยฮะคือซ่อนได้ตั้งแต่แฮนด์ลงมาเลยฮะแฮนด์ head tube ลงมาที่ตะเกียบเลยครับ โดยที่เอาเทคโนโลยีของ SCOTT FOIL ในปี สองพันสิบแปด เนี่ยที่ยังได้ความ aero และซ่อนสายเนี่ยเอามาใส่เพิ่มด้วยนะฮะ จะสังเกตว่าใน head tube ในของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะให้เพิ่มความ aero และยังเดินสายซ่อนสายได้สมบูรณ์แบบนะ สมบูรณ์แบบยังไงต้องบอกก่อนว่าวิธีการเดินสายเนี่ยถ้าเป็นจักรยานทั่วๆไปเนี่ยถ้าผมหันอย่างเงี้ยเอียงซ้ายหรือเอียงขวาของรถเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะอาจมีการฝืดหรือติดนะฮะแต่ของ Scott Foil สามสิบ คันนี้สังเกตดูได้ฮะผมเอียงโดยใช้นิ้วเกี่ยวเบาๆแค่นั้นเองนะฮะเนี่ยฮะเกี่ยวเบาๆเนี่ยฮะไม่มีความฝืดเลยนะครับแปลว่ามันไม่ได้รบกวนการปั่นเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ performance ของการปั่นเนี่ยในการซ่อนสายเนี่ยอยู่ครบถ้วนนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งเคเบิลแล้วก็จะเป็น ทั้งในส่วนของไฟฟ้านะครับเป็นการออกแบบการเดินสายได้ชาญฉลาดนะฮะและไม่ลดทอนประสิทธิภาพในการปั่นนะครับนี่คือจุดเด่นของ Scott Foil สามสิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับมาที่ อะไรกันบ้างดีกว่านะฮะของ Scott Foil สามสิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้อะไรบ้างนะฮะตอบ ตอบโจทย์ความคุ้มค่าของคุณอย่างไรบ้างนี่ดีกว่านะครับ Scott Foil สามสิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับให้เฟรมต้องบอกว่า Scott Foil เนี่ยนะครับ จักรยานสกอตเนี่ยถ้าเป็นเสือหมอบนะครับก็จะเริ่มที่ตัวโมเดล สามสิบ ยี่สิบ สิบ แล้วจะขึ้นไปที่ อาร์ ซี นะครับปกติแล้วนะครับ เฟรมตัวเริ่มต้นเริ่มต้นเนี่ยก็จะให้เป็นเฟรม HMF มาอยู่แล้วนะครับซึ่ง Scott Foil สามสิบ ปีนี้นะครับก็ให้เฟรม HMF แต่ที่เจ๋งกว่านั้นก็คือให้ตะเกียบหน้านะครับตะเกียบคู่หน้าเป็นคาร์บอน HMX ซึ่งเป็นคาร์บอนเกรดตัว R เกรดแบบตัวแข่งขันเลยตัว อาร์ ซี ที่ใช้กันพวก pro team ใช้กันเป็นตะเกียบ HMX นะครับนะฮะแต่ที่เจ๋งกว่านั้นคือต้องบอกก่อนเลยว่าใน Scott Addict อาร์ ซี นะครับตัวรุ่นพี่เนี่ยนะครับ Addict อาร์ ซี สามสิบ ยี่สิบ เนี่ยให้เป็นแฮนด์ integrate แฮนด์ stem integrate มาจะเป็นอลูนะครับแต่ฟอยสามสิบ เป็นคาร์บอนเกรด HMX SL นะครับซึ่งมันเป็นเกรดคาร์บอนที่สูงกว่า HMX อีกหนึ่งระดับนะครับเป็นคาร์บอนที่ถูกวางชั้นคาร์บอนใหม่นะครับสานได้ละเอียดขึ้นนะครับและ ใช้เรซินพิเศษที่มีน้ำหนักเบาประสานมันเข้าด้วยกันครับซึ่งผลที่ได้มาคือเป็นคาร์บอนนะครับเกรดพิเศษเลยที่มีความ stiff และน้ำหนักเบานะครับนะฮะซึ่งมาในตัวท็อป เท่านั้นนะฮะแต่ตอนนี้เป็นตัวเริ่มต้นของ Scott Foil นะฮะเป็นฟอยสามสิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้แฮนด์และ stem ตัวท็อปมาเลยนะครับ ของ Syncros Creston iC SL นะครับโดยแฮนด์ตัวนี้นะครับผมนะฮะตัวแฮนด์ stem ตัวนี้นะฮะถูกพัฒนาและออกแบบร่วมกับบริษัทนะครับ G Biomix นะครับของเยอรมันนะฮะซึ่งเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญเรื่องการออกแบบพวกอุปกรณ์กีฬาตามหลักสรีรศาสตร์ของมนุษย์นะครับทำให้แฮนด์ตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อรับรองรับกับสรีระในการปั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นองศาของ drop นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของการวาง hood ด้านบนนะฮะหรือว่าจะจับตัวด้านบนของแฮนด์อย่างนี้นะครับ มันเป็นสัมผัสที่ comfort ตัวองศาของแฮนด์เนี่ยถูกออกแบบมาให้กระจายน้ำหนักออกนะครับไม่ได้ไปเป็นการสะสมน้ำหนักลงที่ข้อมือนะครับทำให้นักปั่นเมื่อยล้าในการปั่นนะฮะเป็นการที่พยายามกระจายแรงน้ำหนักออกไปนะครับไม่ต้องเหนื่อยล้ามากในการปั่นนะครับและการออกแบบ texture นะครับบริเวณด้านบนของแฮนด์นะจะเป็นสัมผัสที่ค่อนข้างกระชับนะครับถ้าคุณไม่ได้ใส่ผ้าพันแฮนด์คุณลืมใส่ผ้าพันแฮนด์เนี่ยคุณยังคุณก็ยังสามารถจับแฮนด์ตัวนี้เนี่ยได้อย่างกระชับมือนะครับและได้สัมผัสที่ comfort อยู่เช่นเดิมเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะฮะเป็นแม่เหล็กเหมือนกับ Addict อาร์ ซี นะครับที่ใส่ครอบไว้อยู่ตรงนี้นะครับ service ได้ง่ายเหมือนกันนะครับ นะฮะแฮนด์คาร์บอน นะครับเป็นแฮนด์คาร์บอนนะครับ HMX SL เลยนะครับ ตะเกียบ HMX นะครับเฟรมเป็น HF นะครับเฟรมเป็นตัวรอง top ตัว Carbon frame เป็นตัวรอง top แต่ตะเกียบหน้าและแฮนด์เป็นตัวท็อปของท็อปเลยทีเดียวนะครับ ล้อนะครับล้อนะครับล้อตัวนี้เนี่ยเป็นล้อ Syncros นะครับ RR สองจุดศูนย์ Disc นะครับ นะเป็นล้อ Syncros ล้ออลูนะครับขนาด ยี่สิบแปด มิลทั้งหน้าและหลังนะครับตัวยางนะครับเป็นยาง Schwalbe One นะครับผมนะฮะขนาดหน้ายาง ยี่สิบแปด มิลเช่นเดียวกันนะต้องบอกเลยว่าได้สัมผัสที่นุ่มสบายและไปได้เร็วกว่าแน่นอนนะด้วยหน้ายาง ยี่สิบแปด นะครับผมนะทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับชุดขับนะครับชุดขับเป็น Ultegra นะครับ Shimano Ultegra สิบเอ็ด Speed นะครับผมนะฮะซึ่งไม่เคยมีมาก่อนนะฮะสำหรับตัว Scott ตัวเริ่มต้นนะฮะนี่คือ Scott Foil สามสิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวเริ่มต้นที่ให้ทั้งอะไหล่มาแบบ top ๆเลยนะฮะเป็น Ultegra สิบเอ็ด Speed นะครับผมนะฮะทั้งเบรกและชุดขับเคลื่อนนะครับเบรกก็เป็น Ultegra Disc นะฮะทั้งหน้าและหลังเลยชุดขับเคลื่อนเป็นชุดขับเคลื่อน Ultegra นะครับในส่วนของเบาะนะครับเบาะ Belcarra นะครับผมเหมือนตัว Addict อาร์ ซี เลยให้สัมผัสที่นุ่มนะครับ comfort นั่นเอง seat post นะฮะเป็น seat post คาร์บอนนะฮะเป็น seat post คาร์บอนฟอยล์นะครับเป็นรูปทรง aero เช่นเดียวกันนะฮะต้องบอกเลยว่า Scott Foil สามสิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นจักรยานที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับด้วยฉนวนราคานะครับค่าตัวเพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นฮะกับ Scott Foil สามสิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฮะราคา หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับสอบถามข้อมูลนะฮะ โทรมาได้เลยครับที่ Khcycle Shop ครับ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก นะครับและนี่ครับคือ Shortcut Review นะครับของวันนี้นะครับผมสินค้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเข้ามาเพียบเลยฮะเดี๋ยวผมจะหยิบชิ้นไหนมารีวิวกันต่อไปติดตามกันได้ใน Shortcut Review by Khcycle Thailand ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ